ดีครับพี่น้องกินเล่นสไตล์กาพี่ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้องมะม่วงสองหน่วย อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันก่อนนะครับพี่น้อง อันดับต่อไปนะครับพี่น้องปอกเปลือกนะครับ ถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ ถ้าไม่ปอกมันจะ ก็ไม่ได้เลือกกระผมยังคมกว่าเลยครับ ล้างข้างนอกเสร็จแล้วครับพี่น้องอย่าลืมล้างข้างในด้วยครับ ใครเป็นน้องไอ้สัส ขาวๆเลยครับพี่น้องใครเป็นน้องไอ้สัสน้อง แหมมะม่วงกระบางเหมือนใจคนเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับวัตถุดิบการทำเครื่องจิ้มก่อนนะครับดีครับพี่น้อง พี่โล ในการทำเครื่องจิ้ม เกลือครับพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิ่ม หนังเลยสัส ขี้แตก